อ่ะกลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Roblox ใน map Be a Meme นั่นเองนะครับ มีมีมต่างๆที่เพื่อนๆน่าจะรู้จักคุ้นเคยกัน นี่เดี๋ยวเอาให้ดูบีสกิบิดี้มีเจ้าหมาน้อยตัวนี้คุ้นๆมะ แล้วก็มีเด็ก Success Kid นะครับ แล้วก็มีนี่ อันนี้ที่เขาล้อกัน <laughs> ในมีมเราจะเห็นบ่อยมากเลย มีเจ้าหนู แล้วมีจอห์นไชน่านะครับ ไม่ใช่จอห์นซีดา
ตอนไชน่าทำไมถึงชื่อตอนไชน่าอวยจีนเยอะเหรอ
แล้วเจ้า <laughs> แล้วก็มีป๊อปแคทที่เพื่อนๆจำได้ป่ะที่เราต้องกดอ่ะ เออใช้นิ้วกดตะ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 อ่าอะไรเงี้ย Mister Indisdible เอ่อ Incredible อ่ะอ่านผิดนะครับ <laughs> แล้วก็อันนี้แฮมสเตอร์ที่แบบว่าน่าเศร้ามากๆแล้วก็ Smurf Cat ตัวนี้ก็น่าจะรู้จักกัน โอ้ Megamind Spider มีตัวต่างๆ มีเจ้าดรอสกันนะครับ เจ้าหมา อุ้ยมีหมูด้วย แล้วก็มีตัวต่างๆ ร้องเพลงลิทโลนะครับซิกมาเดอะล็อกก็มี แล้วก็โทรเฟสนะครับ เฮ้ย มีแบกโลงด้วย โอเค เอาอย่าไปถ่ายเล่นจะตายแล้ว <laughs> วัวแต่เบานะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย เจ้าเนิร์ดใส่แว่นตัวนี้อีโมจิที่คุ้นเคยกัน speed ปึ๊บเรา speed แล้วก็เก็บเกาะไปด้วยป้องกันนะครับอุ้ยเจ้าหมีเป็นหมา นั่นน่ะ
โอ้โหเป็นหมาบอกไว้ก่อนเลย
ดูเดี๋ยว speed เร็วมาก อย่าลืมเก็บเกาะทุกคนโอ้ยแล้วที่หนึ่งนี่มีอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวนี้
นี่นี่เก็บพอเก็บ
<laughs> โอเค เราต้องวิ่งผ่านไปก่อนนะครับ ต้องเก็บเกาะเยอะๆอุ้ยมีคนแย่งเก็บเกาะไปแย่แล้ว
กินกินกินก่อนกินก่อนเร็ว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 
เราต้องอยู่ขอบขอบอยู่ขอบขอบก่อนอยู่ขอบขอบก่อนเออเก็บเงินได้เจ็ดร้อยสี่สิบแล้วเปลี่ยนมีมได้ยังเปลี่ยนมีมเป็นหมานี่เป็นหมาได้แล้ว นี่เป็นหมาตัวเล็กนะครับนี่ครับมีมตัวนี้ไม่คุ้นเหมือนกันใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกกันได้ว่ามีมตัวนี้ ชื่อว่าอะไรแต่ก่อนอื่นไปก่อนแล้วปึ๊บอุ้ยอุ้ยเจ้าหมีมาเจ้าหมีมา
นี่แน่กินให้หมดบอกเลยฉันดุนะบอกไว้ก่อนเลย
โอ้โห โอ้โหโหดมาก
นี่แน่
เจ้าหมีใจเย็นใจใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยไฟคืออะไรอ่ะ
ดูขนาดวิ่งดินี่แน่ สวนบอกเลยนี่แน่
มีไฟตรงนี้ด้วยอุ้ย
ไปไปอย่าใกล้กันเดี๋ยวโดนกิน
เจ้าหนูแฮมสเตอร์โอ้โห
ไอ้หนูบอดี้เองค่ะ
โอ้โหเรียกอะไร
น่ารักไหมฟุ้งฟิง
มี
อย่านะบอกไว้ก่อนเลยฉันเลยเขมือบแน่บอกเลยหมีซิ่งยกล้อ
เก็บ เก็บเกาะก่อน แต่ว่าระวังตรงกลางนะทุกคนนี่เอ้ยมีแช่แข็งด้วยเหรอไหนขอลองได้ปะเจ้าหมี
ไหนลองแช่แข็งดูสิ
มันเป็นไงอ่ะจะ freeze ทุกคนเลยเหรอไม่เห็น freeze เลยอะไรอ่ะไม่เห็น freeze เออกดแล้วมันไม่
ไม่ได้เหรอ
freeze เอาตายอะไรเนี่ยยังไม่ทันเก็บเงินเลยอ่ะอ่ะกดเล่นก่อนปึ๊บไหนมีมีมอย่างอื่นไหมเจ้าหมาตรงนี้หนึ่งพันหนูนี่หมื่นห้าอ่ะเป็นหมาตรงนี้แล้วกันนี่เป็นหมาเหลือบมองนะครับเป็นมีมอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแต่ว่าเราอยากได้ตัวอื่นอ่ะจอร์จไชน่าใครเป็นจอร์จไชน่าเจ้าหมี
หมีเองหมีเป็นจอนไชน่า
<laughs> จอร์จไชน่ามาแล้ว
นี่คือจักรพรรดิเหมาเจ๋อจอน
จอร์จ บอกเจอจอร์จคืออะไรอะ
จอนเจ๋อตุง
เหมาเจอจอน
โอ้ยอะไรเนี่ยเจ้าหมี
ประธานจรบอกไว้ก่อน
ฉันไม่ชอบจอไชน่าเลยอ่ะ
จอน ถ้าจอนไชน่าไม่รู้จักเหรอจอนไชน่านะเดี๋ยวนี้มวยจีนมันเป็นจอนไชน่า
จอไชน่าหรอ
ไม่ต้องเป็นคนอเมริกาแล้ว
จอไชน่าไปเลยจอไชน่านี่
กดนิวเคลียร์เลยเหรอ
ใช่นิวเคลียร์
เฮ้ยอะไรอ่ะอีกแล้วเหรอนี่แกเอานิวเคลียร์มา
ไอ้ลายอ่ะนั่นไง
โอ
กดแล้วเหรอ
มาแล้วเป็นลูกมันเริ่มเลยโอ้ม
้
หลบนิวเคลียร์
หลบหลบมุมหลบมุมหูลบมุมหลบมุมหลบมุม
ดีต ม
ฉันเกลียดแกเจ้าต่อ
รอดไหม
ไปนิวเคลียร์เป็นไงโอ้โห
โอ้ต้องมานั่งฟาร์มใหม่อะเนี่ยดูดิ
ใช่ต้องเล่นใหม่ไงทุกคนต้องเริ่มเล่นใหม่
โอ้อะไรอ่ะ
ไม่มันเป็นแบบธรรมเนียมว่าใครเข้ามาจะต้องแบบ
เนียม ต้อง reset
ต้อง reset ใช่ธรรมเนียมมันต้องเริ่มใหม่ไงทุกคน
ของความเท่าเทียม
เออเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวมี วี ไอ พี ตรงนี้ด้วยทุกคนนี่ วี ไอ พี โอ้โหสามร้อยสี่สิบเก้าไม่เอาอ่ะมาตรงนี้ก่อนแต่ว่าเราสามารถ
เงียบ
speed ได้นะคูณสอง speed หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจะได้ฟาร์มไวๆดิ speed ละปึ๊บหรือมันถาวรไหมเนี่ยน่าจะถาวรนะ speed แล้ววู้โอ้ยเอา
เฮ้ยเมื่อกี้ชนใครอะมองไม่เห็น
เจอหวีอะไรเนี่ย
แต่ไม่ได้ตั้งใจอะเมื่อกี้แบบว่าแบบเหมือนแบบเคยเห็นป่ะรถยนต์วิ่งเหยียบก้อนหินอย่างเงี้ยเป็ดขวดอย่างเงี้ย
โอ้ยแต่ละอย่างเก็บ speed ก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปรวดเร็วโอ้ทำไมพวกแกฟาร์มกันไวจังเลยอ่ะ
แน่นอนเกมเร็ว
เอออยู่ตรงกลางก็ได้
เร็วจบเร็ว
เออเกมเร็วมากเลยอ่ะใส่เกาะดีไหมเนี่ยใส่เกาะเท่าไหร่สิบเก้าอ่ะใส่เกาะไว้กันนี่ใส่เกาะแล้วเรียบร้อยนี่ฉันใส่เกาะเรียบร้อยอย่างนี้พวกแกก็สู้ฉันไม่ได้แล้วป้องกันไว้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฟาร์มตรงกลางฟาร์มตรงกลางแล้วไฟไหม้อะไรเนี่ย <laughs> เออ
โอ้แล้วดู
ปั๊บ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 
แย่งกันไปต่อนะเออ
นี่แหละกินเลย
ฉันเกลียดแกเจ้าต่อตอร์ปิโด
เจ้าหวีอย่าเข้าใกล้ฉัน
แคทปั๊บแคทปั๊บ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 
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปกันจังเลย
เจ้าหวีมันเป็นป๊อปแคท
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เนี่ยป๊อปแคท
แคทจริงด้วยเนี่ย
ป๊อปแคทใช่
ปั๊บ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 
บอกกินมันไม่ได้เสียใจ เฮ้ยอะไรอ่ะมันเปลี่ยนแล้วเหรอ ไหนดูดิโอ้โห หน้าแบบเหวอว่ะ <laughs> โอ้ยเจ้าหวีแต่ละอย่างของแกคืออะไรเนี่ยมา
บอกเลยฉันอะเถื่อน
เออเอ้ยยังไม่ได้ดู shop เลยมันมีอะไรบ้างอ่ะคูณสอง คิว speed สองอ๋อคูณอย่างเดียวมันไม่มีกาชาหรอเกมเนี้ยไม่มีกาชานะครับทุกคนแต่ว่าเราสามารถคูณสองเงินได้อ่ะคูณสองเงินแล้วกันลองดูฟาร์มก่อน โอ้ย เปลี่ยนมีมอะไรนักหนา
โอ้ยไอ้นี่ก็ไล่ฉันจังเลยช่วยด้วยนั่นแหละขอบคุณครับ
เจ้าหมีเปลี่ยนมีมเก่งอ่ะเอ้ยขอเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนมีมเป็นนี่เด็กคนนี้ Success Kid รูปนี้เคยเห็นบ่อยนี่เป็นไง
มันคืออะไรเจ้าต่อตอร์ปิโดพอรู้ไหม
เอาเอา
เอ้า แล้วแกจะเดินมาใกล้ฉันทำไมอะฮะ
โอ้ ย
แล้วแกเดินชนฉันเองนะ
เคมก่อนเคมก่อนเคมเคมได้เงิน
ไม่เกี่ยวแกเดินชนฉัน
โอ้ชั้นที่สามเลยบอลอีกที่สองเลยเนี่ยนี่นี่นี่มันเป็นรูปแบบเด็กแบบฮึบเฮ้ยอะอะไรอย่างเงี้ยแบบสำเร็จแล้วอะไรอย่างงี้มันเลยเป็นมีมไงแบบ
ดูมีมยายซะก่อน นี่เนี่ยแกมาขโมยอาหารฉัน
โอ้โหมีมนี้ ดีขโมยเลย
โอ้โห
เอะ
หมับเขาให้
<laughs> โอ้นี่ครับนี่คือการมารีวิวมีมนะครับส่วนว่าไม่ค่อยได้บีอะกินกันหรอกเพราะว่าเออด่านมันก็เป็นสี่เหลี่ยมๆอย่างเงี้ยเนี่ยปึ๊บ
นี่มาให้ดูว่ามีมีมอะไรบ้าง
ใช่ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวเราก็จะทรยศกินกันเอง
แหม
ท้ายเราก็จะกดนิวเคลียร์
ช่างน่าเลื่อมใสจริงๆเลย
เฮ้ยแต่มันมี auto farm นี่อ๋อ auto farm ต้อง join group แล้วก็ไปไลฟ์แล้วก็มี
ใช่
ภารกิจรายวันนะครับสามารถ claim item ได้อ๋อ มี stat ด้วยบอกว่าอะไรเท่าไหร่ โอเคคิวไปหนึ่งเองอ่ะอุ๊ยดีแหละ
คนอื่นคนอื่นนี่เนี่ยเขาบวกมันอุ้ยมันเลเวลเยอะกว่ายายเขาบอกยาย
ว้าว ฉันโดนใครอ่ะโดนคนอื่น
ใช่คนอื่นคนอื่นไอ้มีมรูปหนูเนี่ย
เออมีรูปหนูว่าไม่ success คิดแล้วอ่ะตอนเนี้ยเป็น loser แล้วเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนมีมก่อนเปลี่ยนมีมเป็น Popcat มาเฮ้ย Popcat เงินไม่ถึงจอห์นไชน่าก็ไม่เอาอ่ะอยากได้เนี่ย Smurf Cat อ่ะเดี๋ยวขอฟาร์มแป๊บอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนมีมกันนะครับเอ่อมีมที่เราจะเอาก็คือ Smurf Cat นั่นเองที่เราเล็งไว้ได้แล้วฉันได้ Smurf Cat แล้วนี่มีอีกตัวเอ้ยมี airdrop มา airdrop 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 เป็นของฉัน
Oh my god.
airdrop อันนี้เก็บ speed ก่อนเรียบร้อยได้เกาะสามสิบวิวู้ ฮู้กินเลยนี่ข้างหน้าเขาเบื่อไม่หมด
แย่งแย่ง
อย่าแย่งฉันฉันคือ Smurf Cat เห็นไหม
แย่ง ฉันไม่ฆ่าแกแต่ฉันจะแย่งแก
โอ้ทรมานมากแย่งกันเฮ้ยมีเคมของรางวัลด้วยตอนนี้เฮ้ยหมุน spin หนึ่งอันโอเค
นี่แกฉันมีลูกฉันด้วยลูกฉันเดินตามฉันมา
ไหนอะ
พ่อครับผมรักพ่อ
นี่
โอ้
ไม่เป็นไรลูกลูกกินมันเลยลูก
นุกโปะจะหม่ำแล้วนะ
โอ้ย
เฮ้ยกินไปเลยลูกกินมันลูกแล้ว
หิวเข่า หิวเข่า
เร็ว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 
no
ขอหม่ำหน่อยเร็วว้าวว้า
เร็วกินมัน เร็ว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 
ว
ช่วยด้ว
เร็วมัน
นุกโปะ
ย
มันเป็น Smurf Cat
จากคุณ พ่อครับเดี๋ยวลูกดักได้ครับ
ไม่ไม่ได้ลูกกินเลยลูกโอ้ยมันกาง
เย่เติมก่อนแล้ว
โอ้
โล่ลูกมันกางโล่มันกางโล่
มันเกาะและกินของรอบๆให้หมดเลยครับคุณพ่อ
กินกินรอบๆยังไม่ได้กินเนี่ยเดินนำหน้ามันเดินเดินนำหน้ามัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแย่ง อย่าแย่ง
ให้มันตายแบบทรมานเลย
เฮ้ยกินตัวนี้แกดดี้แกดดี้แกดดี้
ให้มันตายทรมาน
โอ้ย พวกแกอะไรเนี่ยพวกจอห์นไชน่ากลับจีนไปสิ
ฉันไม่ได้จอใจได้แล้ว
ไม่ใช่ไม่ได้จอใจนะอ้าวผิดเรื่อง
โอ้
อ้าวนี่อะไรอ่ะ
โห
อะไรมิสเตอร์อินกันกันอัลเบอร์อะไรนะ
เอาเหรอไม่ใช่จอห์นไชน่าแล้วเหรอ
Mister Impossible
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอลองเปลี่ยนมีมได้ปะเออเอาเป็นตัว
ไปเลย
อันนี้ก็ได้อะนี่ไงฉันพูดเดียวกับแกแล้วเอ้า
หนึ่งมาเอ้าพวกเดียวกันเหรอดี
เอาเอ้ยคนนี้ไม่ใช่พวกเดียวกันคนนั้นไม่ใช่พวกเดียวกันเจ้าหมี
อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวนี่พวกกัน
ไอ้พวกเดียวกันแล้วพวกเดียวกันแล้ว
อ้าวนี่ไม่ใช่พวกกันนี่
เฮ้ยนี่ไม่ใช่พวกเดียวกันไอ้
มามา
ไม่ใช่พวกเดียวกัน
มัมมัมเร็ว
ไอ้แกไอ้แกนี่ไม่ใช่พวก
ดีแน่
เรียบร้อย
เดียวกันดีเนี่ย
เอ้ยโทรโทรโทรเฟส
ไอ้โทเฟสเหรอโทเฟสเหรอนี่เลยกินเลยเนื้อโป่งบำบำ
เอาโทรเฟซเหรอมัมเขาให้
เดี๋ยวผมบอกบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอลองไอ้นี่ได้ปะมันมี Skibidi ด้วย
ไหนไหนไหนลองลอง Skibidi ลองดิลองดิ
ใช่เหรอ
เออมี Skibidi แต่ร้อยเก้าเก้า Robux
ลองดิลองดิซื้อเลยซื้อเลย
นี่
ไอ้ Skibidi
ฉันเป็น Skibidi แล้วโอ้โหตามมาหลอกหลอน
พ่อครับเขาแปรพักเขาไม่ใช่พวกเดียวกับเรา
เจ็บด้วย เราก็กินเขาสิครับ
ว้าย
Skibidi ดุมดุมเด็ดเด็ด
ดูหน้า Skibidi ดิมันมีความสุขมากเลยในการเล่นเกมเนี่ย
ไหน อุ้ยขอโทษขอโทษอุ้ยขอโทษอะไรเหรอ
เฮ้ยเจ้าหมีอย่าขอ airdrop ขอ airdrop อย่า
เอาไปเลยให้
อ้าวแกหยิบไปแล้วอ่ะ
ไอ้ฉันมองไม่เห็นขอโทษเมื่อกี้
นี่แหละกินเลย
อยู่ดีๆพ่อก็ส่งผมไปเกิดใหม่ต่างโลกครับท่านผู้ชม
เดี๋ยว
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เดี๋ยวแบ่งเซลล์เดี๋ยวแบ่งเซลล์ให้เดี๋ยวแบ่งเซลล์ให้
นี่กินกินเรียบร้อยนี่ไม่ต้องแบบเข้าห้อง วี ไอ พี เลยนะเนี่ยฟาร์มตรงนี้ก็ได้ฮึบ เฮ้ยแกนี่โดนซะจอห์นไชน่า
พ่อครับผมโดนเจ้าต่อกินครับ
นี่แหละ
เดี๋ยวก็จัดการให้นะลูก
เฮ้ยเจอโทรเจอโทรเจอโทรโทรเฟสดีแน่
ทำไมแกกินฉันไม่ได้หรอกฉันใส่โล่อยู่
ฉันมีโล่เจ้าหมีเสียใจด้วยดักโล่ก่อนดิดิขโมยโล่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 
โอ้ย ขโมยขโมย
ขโมยโล่
ขโมยความเร็ว
เฮ้ยโล่ฉันหมดแล้วอย่านะ
ขโมย
ขโมยโล่ก่อนขโมยโล่ก่อนขโมยโล่ก่อน
ขโมย อุ้ยเจ้าต่อตอร์ปิโดขโมยโล่ไปแบบไม่มัน อุ้ยขอโทษมองไม่เห็นขอโทษเฮ้ย
เฮ้ยโทเฟสโทเฟส
พ่อโกรธอะไรผมครับ
โทเฟส
ไม่ได้โกรธขอโทษมองไม่เห็นจริงๆเมื่อกี้ตัวเล็กไป
นี่ขโมยหมดเป็นไงโอ้โหสุดยอดแมวแมวแมวป๊อปแคทป๊อปแคท
ป๊อปโผป๊อปโผฮะป๊อปโผ
ป๊อปหรอป๊อปทีนวัยใสนี่แน่ นี่ฉันมีกอดตลอดเวลาเจ้าหมีอุ้ย airdrop อย่าเจ้าหมีออกไปเฮ้ยฉันได้ฉันได้มันเป็นแม่เหล็กเนี่ยเฮ้ยรอบๆเลยโอ้สุดยอดเฮ้ยนี่ทำไมเกาะฉันนานจังเลยอะดูดิ
ได้อะไรอ่ะเจ้าต่อ ไหนพอไล่เก็บทั้งแบบมันจะไม่นานได้ยังไงอะ
ไม่หายเหรอ
เออเกาะนานมากอะตอนนี้เป็นเกาะเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
ไอ้ตาย
ใครอ่ะผมอยู่ของผมดีๆคุณพ่อเขมือบผมอีกแล้วครับ
เอาหมด มองไม่เห็นตัวมันเล็กตัวมันเล็ก
งั้นผมขอถอยห่างๆเลยไม่อยู่ใกล้พ่อแล้ว
ตัวมันเล็กอะมองไม่
โดนพ่อเคี้ยวเล่นเป็น
เห็น
snack เลยตอนเนี้ย
เอา
เอาอยู่ดีๆก็เดินไปกินเฉย
เอาตายเฉยตอนแรกมันมีเกาะอยู่ว่า
โล่หมด โล่โล่หมดตายพอดีเลย
เฮ้ย
อิ่มเลยขนาดไม่เดินนี่ยังไม่ได้เดินเลยนะเนี่ย
โอเคทุกคนตอนนี้ให้เจ้าหมีเป็นแชมป์ไปนะครับกับ บี อะ
แล้วยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
มีม เออ
ฮะ
อะไรอ่ะไม่หนุกเลยโอ้จอจอใช้ได้ไปโอ้ย
แกเดินมาเองนะฉันมาอยู่เฉยๆแ
อุ้ยขอโทษมองไม่เห็นตายแล้ว
พวกแกช่วยยืนนิ่งๆได้ไหม
เราต้องทำหน้าแล้ว
โอ้ย อ๋อ แล้วแล้วดูหน้า Skibidi อ๋อ นี่มารวมกันหน่อยสิมามาถ่ายรูปมีมกันให้เพื่อนๆเห็น
มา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 
ถ้าฉันขยับต้องมีคนตายบอก
มีมเนี้ยออกไปหน่อยสิมีมเนี้ยมีมอะไรเนี่ยบังเนี่ยมีมเนี้ยอะไรบังหน้าเนี่ยบอดี้อ่ะ
ทีมไหนอะ
อีคิดบ้านนายบอดี้อะไร
อะอ๋อเหรอ
เออเขายืนแถวกันอย่างนี้เออ
เหรอ
แกเปลี่ยนมีมสิ โอ้เป็นหมาว้าย
อ้า
ว้าย
เจ้าเด็กกินฉัน
เด็กบ้า
เจ้ามี เด็กบ้ากินฉัน
ไอเด็กบ้า
เจ้า เดี๋ยวเจ้าเด็กเนี่ยตัวเนี่ย
เอาคืนมาเลยเดี๋ยวยายจะไปเขมือบมัน
ยืนสะเท่เป็นบอยแบนด์โดนโดนเด็กกิน
เรียงกันตับตับตับเลยเมื่อกี้
หม่ำหม่ำนบโปะอร่อยเลยเป็นหมูเด้งเลย